สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้จะมาอัปเดต สถานการณ์ของ <laughs> เครื่องบินเครื่องตัดหญ้าลำนี้นะครับ ก็ลำนี้ที่เห็นแขวนไว้ผมได้ถอดปีกออกไปนะครับนี่ ปีก ปีกมันผมรู้สึกว่ามันมันหนักไปนะครับ ก็เลยถอดออกเพื่อที่จะ ลองสร้างปีกใหม่ดูครับ ก็ปีกใหม่ของผม อันนี้ปีกใหม่ของผมนะครับ ความกว้างอยู่ที่สามสิบห้า ความยาวอยู่ที่สองเมตร ไอ ผมจะลอง เอามาใส่ตัว ลำเครื่องตัดหญ้า ลำนี้ผมดูนะครับว่ามันจะเสถียรไหม เพราะว่าปีกเก่ามันผมรู้สึกว่ามัน มันหนักไป แล้วเกิดถ้าเกิดมันบินได้ ผมก็จะเอาใส่ลำนี้ด้วยครับปีกปีกที่ผมทำใหม่ นี่ครับ จะใส่ลำนี้ด้วย ก็ลำนี้ผมทำขึ้นใหม่ครับ ลำนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าผม ได้ไล่เบา ไล่เบาตัว เครื่องยนต์มัน นี่ครับ คาบูที่ผมใช้ก็จะเป็นคาบูปีกผีเสื้อ เป็นลาน ลานสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้านะครับสตาร์ทดึงลาน ก็เหมือนเครื่องนั้นเลยครับ ก็ ปีกนี้ ผมจะใส่ทั้งสองลำเลยนะครับถ้ามันผ่านเพราะว่าใช้อัตรา พื้นที่ปีกเท่ากัน นี่ครับ โอเคครับวันนี้มาอัปเดต สถานการณ์ของเครื่องบินเครื่องตัดหญ้าของผมนะครับ เพราะว่า สองสามวันนี้ไม่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าก็ยุ่งกับงานอยู่ แล้วก็ เลยไม่มีเวลาออกไปทดสอบ ก็เลยถือโอกาส สร้างปีกขึ้นใหม่ครับเพื่อทดลอง ใส่ตัวลำตัวเก่านะครับ ตัวที่เป็นลายพรางนะครับ โอเคครับผม ยังไงถ้า เสร็จเรียบร้อยเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะได้ลองนะครับ ผลจะออกมายังไงก็คอยติดตามแล้วกัน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยให้กำลังใจผม กับการทดสอบทดลองนะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ